วิทยากรสองสองท่านในวันนี้นะคะ ท่านแรกก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุกรีนะสินธุพินโยที่เราเจอกันไปแล้วในครั้งที่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณท่านอาจารย์นะคะ ในวันนี้ที่จะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของการบริหารทีมงาน บริหารโครงการนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือมาประกอบในการบริหารโครงการเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมีการเบรกทานอาหารว่าง แล้วก็เข้าสู่เรื่องของการบรรยายเทคนิคการบริหารโครงการ การเขียน Project Charter หรือบางครั้งเราเรียกว่า Project Mission Statement นะคะ ซึ่งรายละเอียดของโครงการนวัตกรรมนั้นค่อนข้างเยอะสักนิดหนึ่ง ซึ่งทางทีมงาน โอ ดี หรือทีมงานพัฒนาองค์กรและประสิทธิภาพ แล้วก็มีการเตรียมแบบฟอร์มให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ เราสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้จาก Facebook เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเอกสารนะคะก็จะมีอยู่ในเอกสารที่แจกทุกท่านในวันนี้ด้วยนะคะ รายละเอียดการกรอกแบบฟอร์มนี้เป็นอย่างไร ความสำคัญของแต่ละ item ในแบบฟอร์มนี้คืออะไร เดี๋ยววันนี้อาจารย์สุทัศน์จะมาเล่าให้เราฟังกันค่ะนะคะ นอกเหนือจากแบบฟอร์ม Project Charter ในวันนี้แล้ว ยังมีส่วนที่สองที่สำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของการเบิกจ่ายเงินโครงการ ว่าเราจะเบิกจ่ายเงินโครงการที่เราได้รับ budget seed fund ก้อนแรก ห้าหมื่น บาทอย่างไร และ seed fund ก้อนที่สองอีก ห้าหมื่น ระหว่างทางอย่างไร ก็จะมีรายละเอียดการเบิกจ่ายเงินดังนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของรายนาม ผู้ซื้อเราต้องออกใบเสร็จอย่างไรนะคะ แล้วก็การเบิกจ่ายเงินจะมีรายละเอียดอยู่ในเอกสารที่แจกไปด้วยนะคะ ก็คิดว่าวันนี้คงถึงเวลาแล้วนะคะ ก็ขอเปิดนะคะกิจกรรมนะคะ Chula Engineering Innovation Hub Workshop ครั้งที่สอง เรื่องของ Project Management แล้วก็เรื่องของการกำหนดโครงการนวัตกรรมนะคะในวันนี้เลยก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สุกรีค่ะนะคะมาบรรยายให้เราฟังในเรื่องของการ Managing Team Project แล้วก็ Project Innovation Plan ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับนะครับ วันนี้ หลักๆเนี่ยผมคง ไม่ไม่ไม่ เอ่อเรียกว่า ไม่ลงรายรายละเอียดในหลาย ๆ ประเด็นนะครับ ผมโฟกัสแค่ สอง ประเด็น เพราะว่ามันจำเป็นสำหรับการเขียน charter แล้วก็เน้นเลยนะครับ เน้นเลยนะครับ ได้โปรดนะครับ เน้น วันนี้ที่ผมเขียนตัวใหญ่ ๆ นะครับ คือ target group นะครับสำคัญมากนะครับสำคัญมาก เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องระบุ target group ให้ได้วันนี้นะครับ แล้วก็เราจำเป็นที่จะต้องเอ่อคือทาง Innovation Hub เนี่ยจะต้องไปเชิญ ไปเชิญคนที่เป็นเป้าหมายของเรามานะครับ เพราะวันนี้ต้องมีการบอกเล่าลงไปใน charter นะครับว่า กลุ่มเป้าหมายเป็นใคร แล้วเราต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งวิธีการ ได้คำตอบนะครับ ผมรับผิดชอบสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ Innovation Team นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสไลด์ที่ ใช้ประจำนะครับในการบอกเล่าว่า innovation คืออะไรนะครับ เอ่ออันนี้เป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะครับของโจทิตแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าเอ้ยตำราเอ่อมันจะ match กับ โลกจริง ๆ หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเข้ามาสู่กระบวนการบางกระบวนการแล้วนะครับ เอ่อผมไล่มานะครับ วันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปเขียนทั้งหมดได้เนี่ยภาพรวมของกระบวนการทาง innovation นะครับ มันมีอยู่ สี่ ขั้นตอนนะครับ อันนี้มาจากหนังสือของโจทิตนะครับ ซึ่งค่อนข้าง general นะครับ ค่อนข้าง general และเป็น process แบบ ในทางเดียวนะครับ คือ อีกเล่มหนึ่งอีกตำราหนึ่งจะเป็นลักษณะของการสร้าง innovation ในในองค์กรนะครับเขาเรียกว่าเป็น A to F model ก็คือแบ่งคนออกเป็นกลุ่มๆนะครับ A กลุ่มหนึ่ง B กลุ่มหนึ่งนะครับ C กลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ E D กลุ่มหนึ่ง E กลุ่มหนึ่งแล้วก็ F กลุ่มหนึ่ง การสร้าง innovation ในองค์กรมันสามารถส่งต่อ A ไป E E ไป D D ไป E อะไรก็แล้วแต่แล้วก็กลับมา F นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันคือกระบวนการที่เป็นท่อแบบนี้ นะครับ อันที่หนึ่งนะครับคือกระบวนการ search นะครับ หรืออย่างที่ผมถ้าหลายคนฟังบรรยายผมสองสามครั้งแล้วเนี่ยจะได้ยินสิ่งที่ผมพูดบ่อยๆ คืออันอันแรกเลยนะครับ เราต้องหา signal signal เนี่ยเป็น signal มีสอง สอง signal signal ของปัญหานะครับว่าเราเห็นปัญหาแบบนี้ นะครับ แล้วก็คราวที่แล้วผมก็พูดไปแล้วด้วยว่าปัญหามีหลายแบบ ปัญหาที่ไม่ชัดเจน ปัญหาที่ชัดเจนนะครับ นอกจาก signal ของปัญหาแล้วมันยังมี signal ของ opportunity signal ของโอกาสนะครับ โอกาสที่ชัดเจนกับโอกาสที่ไม่ชัดเจน ผมเรียนทุกท่านในที่นี้นะครับว่าเสน่ห์ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับของของ innovation โดยเฉพาะใครใครที่กำลังคิดว่าจะทำทำกลุ่มที่เป็น product หรือ service นะครับ process เนี่ย บอกเลยว่าเป็น ส่วนส่วนสำคัญที่พัฒนาองค์กรนะครับแล้วเห็นได้ชัดเจนแล้วก็แก้ได้นะครับแต่ว่าใช้วิธีการอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าในในการมองปัญหานะครับที่เป็นกลุ่มของเอ่อ ที่ที่เป็นกลุ่มของ Service กับ Product เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือการ Search นะครับเอ่อแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าอะไรที่มีเสน่ห์ที่สุดของ Innovation เนี่ยคือกระบวนการที่บอกว่าการค้นหาความต้องการที่แม้กระทั่ง เจ้าตัวหรือ user เนี่ย end user เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการแบบนี้ นะครับแต่มันคือเป็นของที่ใช่ ขอบคุณครับมันคือเป็นความต้องการที่ใช่ของเขา นะครับความต้องการอย่างอย่างที่บอกนะครับความต้องการที่เท่ที่สุดเลยคือความต้องการที่แม้กระทั่ง user เองยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบแบบนี้ นะครับ ตัวอย่างสำคัญเลยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่าง iPad นะครับลองมาปุ๊บแล้วเอ้ยตอนตอนทำออกมาไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับแต่ว่า User เองยังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ อันนี้เท่มากคือ User ยังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคนซื้อกันทั้งบ้านทั้งเมือง นะครับ อันนี้อันนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับ เกิดจากการ analyze user ที่ ละเอียดมากนะครับ แล้วก็เท่มาก อยากให้อยากให้พวกเราลองมองประเด็นแบบนี้นะครับ นี่คือการ search นะครับ เพื่อหา signal ของปัญหาแล้วก็ signal ของโอกาสนะครับ เอ่อต่อมานะครับ มันมีอีกเต็มเลยนะครับ ที่เราได้ไอเดียต่างๆ มา เรารู้ว่าเราควร ควรทำแบบนั้นแบบนี้แบบนู้น บางทีการ generate ไอเดียเนี่ยหรือว่าการ search เนี่ยมีเป็น สามสิบสี่สิบ ไอเดียนะครับ แต่ถามว่าเราจะเลือกอะไร วันนี้ณ stage นี้ของแต่ละกลุ่มนะครับ ผมยังเรียนว่ายังเรียนทุกท่านว่านะครับเอ่อยังสามารถปรับได้ นะครับ ยังสามารถปรับได้ ถ้าคิดว่าถ้าคิดว่าหลังจากฟังไปเรื่อยๆ หลังจากฟัง user หลังจากฟังวิทยากรจากภายนอก พี่กระทิง เดี๋ยวจะมีเอ่ออีกหลายท่านเข้ามาช่วยนะครับ หลังจากฟังแล้วเนี่ยเกิดการรู้สึกว่าตัวเองเกิดความคิดใหม่ๆนะครับ จะทำอย่างไร select ครับ เราต้องวัดศักยภาพตัวเอง ผมพูดคร่าวๆนะครับ เพราะว่าในกระบวนการ selection เนี่ย ถ้าเกิดว่าจะพูดก็น่าจะอยู่ได้ประมาณสัก หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมงได้ นะครับ หลายคนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันหลายคน เลือกทำโปรเจกต์นะครับ หรือเสนอโปรเจกต์ที่มีหลายเลเวลมาก นะครับ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ใกล้กับ strength ของตัวเอง แต่ไม่ใกล้กับ user แต่ไม่ใกล้กับความต้องการของ user นะครับ อันเนี้ยกลุ่มหนึ่ง นะครับ กลุ่มที่สุดโต่งไปอีกข้างหนึ่ง คือ ใกล้ความต้องการของ user อยากได้แบบนี้แหละ แต่ ไกลจาก strength ของตัวเอง นะครับ ถ้าหลุดออกจากขอบนี้คือมันคือความต้องการของ user ครับ แต่ strength ของโลกใบนี้ยังไม่มีอยู่เลย คือมันเป็นวิธีการที่แบบโอ้โห ยังไม่มีใครทำอ่ะ นะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นวิธีการเลือก นะครับ สัดส่วน สัดส่วนตำแหน่งของไอเดียที่จะเอามาใช้ มันจะอยู่ใน range ประมาณนี้ นะครับ คือ คือ ไล่ตั้งแต่ strength ของตัวเองชัดๆ แต่ไม่อยู่ใกล้ความต้องการของ user นะครับ เถิบไปอีกสอง step นะครับ เถิบไปอีกสอง step คืออยู่ใกล้ความต้องการของ user นะครับ อยู่ไกลจาก strength ของตัวเอง อีกอันหนึ่งคือ อยู่ไกลจากความต้องการของ เอ่อ อยู่ อยู่ อยู่ใกล้กับความต้องการของ user นะครับ แต่แม้กระทั่งตัว โลกใบนี้หรือเทคโนโลยีที่แบบ existing technology ยังตอบคำถามนั้นไม่ได้ นะครับ คุณมี มีใครหลายคนต้องการพลังงานทดแทนเต็มไปหมดที่มีราคาถูกนะครับ โจทย์แบบเนี้ยนะครับ โยนให้นักวิจัยเข้าไป นะครับโจทย์โจทย์ที่ไปอยู่ไกลๆตัวเนี่ยโยนให้นักวิจัยไป นะครับแล้วกว่ากว่ามันจะมาตอบคำถามได้มันจะอีกนาน นะครับ แต่หลายคนในที่นี้มีความสามารถในการวิจัย เพราะว่าเท่าที่ดูหลายกลุ่มก็จะมีมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มอาจารย์กลุ่มใครหลายคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นส่วนที่ ที่เอ่อแล้วแต่พวกเราเลือก แต่ขออย่างเดียวครับ ขอให้ใกล้ความต้องการของ user นะครับ กลุ่มที่ผมเว้นไว้เมื่อกี้ตรงกลาง blank ไว้ แล้วบอกว่าเมื่อกี้ข้ามไปสอง step คือ ผมอยากให้พวกเรามองกลุ่มที่อยู่ใกล้กับ strength ของตัวเอง และอยู่ใกล้กับความต้องการของ user จริง ๆ นะครับ อยากให้เลือกกลุ่มนี้ นะครับ อยากให้เลือกกลุ่มนี้ก่อน ไอเดียที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ขอให้มันอยู่ตรงนี้ อันถัดมานะครับ implement นะครับ ส่วนนี้คือส่วนที่ใน innovation hub ตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมาในในใน หนึ่ง ปีนับต่อจากนี้นะครับ อาจจะไม่ถึงปีแล้วก็ได้นะครับนะเหลือสัก สิบเอ็ด เดือนนะครับ เอ่อแต่ final สุดท้ายเนี่ย ultimate goal ของเราคือเอ่อตัว demonstration ตัว prototype ตัว presentation ที่จะไปอยู่ในงานนิทรรศน์งานโทษทีงานเอ่อ งานครบรอบ หนึ่ง ปี ครบรอบ ร้อยสอง ปีของคณะนะครับวันเกิดวันเกิดคณะในช่วงเดือนมิถุนายน นะครับ อันนั้นคือตัวที่เป็น prototype ที่จะ demo นะครับ อันนั้นคือสุดท้ายนะครับ แต่ว่าช่วงประมาณมีนาคมจะจะมีการ present จบโปรเจกต์นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นอาจจะมีการขอให้ปรับเปลี่ยน ในการ implement นะครับ ช่วงนี้เฟสของเราจะอยู่ในเฟส select select กับ implement นะครับ search เนี่ยผ่านมาละ นะครับ ผ่านมาละ แต่ยังย้อนกลับได้นะครับ กระบวนการบางส่วน การ implement ส่วนที่สำคัญ นะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยของการ implement คือการหาฟังก์ชันหรือการหาฟีเจอร์ที่สำคัญของ innovation ของตัวเอง นะครับ ใครหลายคนเสนอระบบบางอย่างขึ้นมา หรือเสนอ service บางอย่างขึ้นมา ในในที่นี้นะครับ ผมแนะนำว่าไม่ควรให้งานของตัวเองมีฟังก์ชันหรือมีฟีเจอร์เยอะเกินไป ไม่จำเป็น ขอฟีเจอร์แบบเด่นๆ แล้วฟีเจอร์เด่นๆ มาจากไหน มันต้องเป็นฟีเจอร์ที่ได้จากการทำ focus group กับ User นะครับ นะครับ อย่าขอร้องเลยคืออย่าคิดเอง อย่าคิดว่าฟีเจอร์นี้มันสำคัญกับ User นะครับ เราคิดได้ครับ แต่มันต้องคิดจากการมอง User แบบละเอียด นอกจากการมอง User แบบละเอียดแล้วเนี่ยนะครับ ขอให้คุยกับเขา ผมยกตัวอย่างกลุ่มหนึ่งในนี้ พอดีผมช่วยคุยอยู่ระดับหนึ่งแล้ว นะครับ เอออ่ะเห็นแวบๆมีกลุ่มหนึ่ง กลุ่มทางวิ่งสำหรับคนตาบอด นะครับทางวิ่งสำหรับคนตาบอดเนี่ยผมบอกเลยว่าอ่ะเขาได้สัญญาการ search มาโอเคมีสัญญาณของปัญหาเห็นละนะครับแต่แต่คิดไปเองส่วนหนึ่ง ว่าทางวิ่งสำหรับคนตาบอดเนี่ยคือลักษณะของการทำงานของเขาผมเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวโปรเจกต์ของแต่ละคนอาจจะเอาถูกเอามาแชร์ในในในห้องเรียนบ่อยๆแล้วกันนะครับในห้องที่บรรยายบ่อยๆผมยกตัวอย่างนะครับผมอยากให้แต่ละท่านแต่ละกลุ่มลองพิจารณาว่าตัวเองอยู่ใน stage ตรงไหนอย่างไรนะครับ กลุ่มนี้ เริ่มต้นความคิดง่ายๆมาก่อนเลยครับว่ามันมีปัญหาอยู่ว่า มีนักวิ่งตาบอดจำนวนหนึ่ง นะครับแล้วก็ train ไปมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าการวิ่งเนี่ยนะครับการวิ่งออกวิ่งก็แบ่งเป็นหลายระดับนะครับ วิ่งก็วิ่งก็แบ่งเป็นหลายระดับนะครับตอนแรกเขามองเลยเขามองปุ๊บเดี๋ยวเขาบอกว่า จุดมุ่งหมายของการทำโปรเจกต์นี้การทำให้ ultimate goal ของเขาคือการทำให้สวนลุมเป็นที่ที่คนตาบอดมาวิ่งออกกำลังกายจ็อกกิ้งเบาๆหรือมาวิ่งได้ นี่คือ ultimate goal แต่ในตอนที่เขาเริ่มที่จะไปคุย ไปไป select feature ไปเลือกฟังก์ชันเขาพบว่าปัญหามีเยอะมาก นะครับพอไปคุยกับคนตาบอดจริงๆคนตาบอดแบ่งเป็นหลายกลุ่มอีกต่างหาก นะครับหลายกลุ่มหมายความว่า กลุ่มคนตาบอดที่เป็นนักวิ่ง นักวิ่งเลยนะนักวิ่งที่ลงแข่งขัน นะครับกับกลุ่มคนตาบอดที่ general ไม่เคยวิ่งเลย เพราะว่าวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงวิ่งไม่ได้ ทั้งทั้งที่คนตาดีอย่างพวกเราเวลาไปวิ่งทำไงครับ ซื้อรองเท้ามาสักคู่หนึ่งใช่ป่ะแต่งตัวให้เหมาะสมแล้วก็วิ่งเลย ใช่ไหมมันเป็น skill ที่ติดมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแต่คนตาบอดกลุ่มนี้ทำไม่ได้ ตอนแรกเขาโฟกัสที่กลุ่มนี้ นะครับแล้วเขาก็พบว่า มันมีความคลุมเครือหลายอย่างอันนี้คือเสน่ห์ของ innovation นะครับในตอน implement เราจะเจอครับว่ามันมี fuzziness คือมันจะเป็นบวมๆมากฟังก์ชันที่เราจะใส่ลงไปใน innovation ของเรา ในตัวผลิตภัณฑ์สุดท้ายของเรา นะครับ สุดท้ายเนี่ย สุดท้ายเนี่ย เขาพบว่าหลังจากไปคุยกันมาระดับหนึ่งเพราะว่านักวิ่งที่เป็นนักวิ่งตาบอดจะต้องใช้ เรียกว่าไกด์ ต้องมีไกด์ ต้องมีต้องมีคนตาดีเนี่ยวิ่งด้วย pace เท่ากัน นะครับวิ่งด้วย pace เท่ากันแล้วก็ทำไปไปพร้อมกับคนตาบอด บางคนบอกว่าเฮ้ยก็แค่นั้นก็พอปรากฏว่าไม่ใช่ครับหลังจากที่เขาลงไปศึกษาจริงๆเขาพบว่าไกด์ที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยบอกเลยครับว่า ทางตรงเนี่ยไกด์ไม่มีความสำคัญมากนัก คอยบอกคอยพูดคอยอะไรก็แล้วแต่แต่ที่สำคัญคือไกด์จะมีความหมายมากในตอนเลี้ยวโค้ง โค้งแค่ไหนโค้งอย่างไร ไม่รู้ครับ ตรงนี้คือตรงนี้คือหัวใจสำคัญของระบบนี้ ว่าทำอย่างไรที่จะทำให้คนตาบอดเนี่ยโค้งไปตามไปตามถนนได้ จากเดิม scope ของเขาแค่เขาคิดว่าคนตาบอดเนี่ยวิ่งอยู่ในทางวิ่งปกติตรงๆไม่ให้ไม่ไม่ให้ออกซ้ายออกขวาก็พอแล้ว แต่งานนี้คือต้องไปพิจารณาเรื่องโค้งต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมฝากเลยนะครับว่า target group สำคัญมากนะครับ วิเคราะห์แบบจริงจังนะครับ target group ของเราอาจจะไม่ได้มองในในสองส่วนนะครับ ใน innovation hub ผมอยากให้พวกเราระบุ สอง ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง คือถ้าใครจะทำ product นะครับ หรือ service อะไรก็แล้วแต่ แล้วจะมีองค์กรหรือมีบริษัทเข้ามาเป็นคนเอาไปจัดการต่อ หรือมีคนไป take care เป็นปาร์ตี้หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เอามาคุยด้วย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ end user คือใคร ต้องระบุให้ได้แล้วนะครับ วันนี้ end user คือใคร phase ไหนนะครับ โอเคไหมครับเอ่อมีน้องนั่งอยู่กลุ่มหนึ่งที่มาจาก Exploring Engineering World นะครับ กลุ่มนี้ทำทำจะเรียกว่าเป็น Service นะครับก็ได้นะครับ คือเขาเขาตั้งใจว่าเขาจะสร้างเอ่อสร้าง System อันหนึ่งเพื่อการรีวิวห้องน้ำนะครับ เอาไว้พี่ๆบางคนก็เอ๊ะรีวิวห้องน้ำมันสำคัญยังไงเหรอนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ให้ว่างๆก็จะให้เขาขึ้นมา present ให้ดูว่าในความคิดเขาการรีวิวห้องน้ำสำคัญอย่างไรนะครับ ในกลุ่มนี้เขาก็ต้องวางแผนว่า end user ของเขาคือใคร บางคนบอกทั่วไป ทั่วไป end user คือคนทั่วไป ตอบเลยครับ end user คือคนทั่วไปยังไม่ละเอียดพอ end user คือคนที่ใช้สมาร์ทโฟน ก็ยังไม่ละเอียดพอ เพราะคนใช้สมาร์ทโฟนก็แบ่งออกเป็นหลายกลุ่มใช่ไหมนะครับ กลุ่มนักเรียน นิสิต นักศึกษา กลุ่มเด็ก กลุ่มผู้ใหญ่ เพศชาย เพศหญิง กลุ่มคนไทย กลุ่มคนทั้งโลกใบนี้ บอกเลยนะครับว่าระบบต่างๆ charter ขอให้ละเอียดถึงขนาดกลุ่ม User เป็นใคร เพราะมันสำคัญกับการ define project มากนะครับนะครับ มันสำคัญต่อการออกแบบฟีเจอร์มาก ผมยกตัวอย่างให้ฟังเอ่อ Angry Bird ทุกคนรู้จัก Angry Birds ในช่วงสักต้องบอกว่า สอง ปีก่อนหน้านี้ใช่ไหมก่อนจะมี Cookie Run ใช่ป่ะ ใช่ป่ะนะครับ เอ่อพวกเราครับ Angry Bird เป็นเกมที่ได้รับการดาวน์โหลดไปทั่วโลก แล้วก็สร้างออกมาเป็นตัวละครมีตุ๊กตา มี Product ขายนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย Angry Bird ถูกดีไซน์ออกมายังไง ลองดูครับ บางคนบอกเฮ้ย ผมรู้ได้ไง บอกผมก็ไม่เคยคุยกับ Rovio หรอก Rovio ที่เป็นบริษัท แต่ผมในผมเห็นในเจตนาของเขา เริ่มต้นเลยนะครับ Angry Bird เนี่ยถูกวางลงมาเป็นเกมที่เรียกว่าเป็นเกมเขาเรียกว่า casual style หรือว่า casual game เป็นเกมที่เล่นง่ายๆ เล่นง่ายๆ วิธีเล่นของ Angry Bird คืออะไรครับ ดึงนกมาตัวหนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็ดีดมันออกไปใช่ไหมอาจจะมีการแบบไปทำให้มันระเบิดตรงกลางบ้างอะไรนิดๆหน่อยๆ แค่นิดๆหน่อยๆ แค่นั้นเอง ใช่ป่ะครับ เกมนี้เล่นง่ายนะครับ แปลว่าเขาเขามองแล้วว่าใครก็เล่นได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ใช่เกมฟุตบอลที่แบบว่าเหมือนฟีฟ่านะครับ ไม่ใช่เกมแบบ manager ที่แบบมานั่งจัดการทีมฟุตบอล ซึ่งผู้หญิงไม่มีทางเล่น ไม่ใช่ไม่ใช่เกมที่แบบมาถึงแล้วก็นั่งแต่งหน้า หรือทำขนมเค้กที่เหมาะกับเด็กผู้หญิง สาวๆเล่นเกมอะไรกันนะครับ สาวๆมีกี่คนในห้องเนี้ยมีตัวมีบางคนเอาตัวหดลงไปด้วย <laughs> หนูไม่ค่อยมั่นใจว่าหนูเป็นสาวค่ะ โอเค ไม่เป็นไร สาวๆเล่นเกมอะไรไม่รู้ ลองดูแล้วกันนะครับ สาวๆเล่นเกมอะไรไม่รู้ แต่ว่าพวกเราคงพอมองเห็นภาพแหละ อย่าง first shooting person อย่างเงี้ย เกมที่เป็นแบบเคยเล่นใช่ป่ะ ใช่ป่ะครับ พี่ๆหลายคนอาจจะไม่เคยเล่น แต่น้องๆคงคุ้นชินกับอะไรนะ Counter Strike ใช่ป่ะครับ เกมแบบนั้นที่เป็นแบบเดินเข้าไปในร้านเกมมีแต่ผู้ชายนั่งเล่นน่ะนะครับ ไม่มีการเอา Angry Bird ไปนั่งเล่นในในเกมร้านเกมแบบนั้นใช่ป่ะ ไม่มีมานั่งดีด โอ้ ไม่ใช่เลยนะครับ นี่คือการดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ว่าเขาเลือกก่อน แล้วก็สังเกตอีกอันหนึ่งที่เท่มากครับ ผมอยากให้ทุกคนลองมองว่ามองย้อนกลับนะครับ มองย้อนกลับ reverse engineering มองย้อนกลับนะครับว่าถ้าสังเกตดู help ใน Angry Bird ทั้งหมดทั้งหมดเลยนะครับ help ใน Angry Bird ทั้งหมดเลยนะครับ ไอ้นกที่มันแบบลอยไปแล้วพอเราแตะปึ้งแล้วมันกระจายออกเป็นสามตัว หรือหรือตึ้งแล้วเป็นระเบิดอะไรก็แล้วแต่ help ทั้งหมดไม่มีคำอธิบายภาษาอังกฤษเลย เป็นคำพูดไม่มีไม่มีคำพูดเลย เป็นแอนิเมชันล้วนๆ เป็นรูปล้วนๆ หมายความว่าอะไรครับ เอา boundary เรื่องภาษาออกไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น Angry Bird ถึงวางตัวเองลงบนกลุ่มที่เป็นคนเล่นทั่วโลก ไม่จำกัดชาติภาษา ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดวัย นี่คือการมองกลุ่มเป้าหมายให้ชัดนะครับ มองกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเนี่ย ขอให้มองแบบนี้เลยนะครับ ว่าละเอียดเลยนะครับว่าเราจะลงไปที่ไหนนะเอ่อละเอียดถึงขนาดว่าละเอียดถึงขนาดว่ามีมีเอ่อ scenario ต้องอาจจะต้องมองในระดับ scenario การนำไปใช้ด้วยเป็นอย่างไร ผมยกตัวอย่างครับ ผมยกตัวอย่าง Grab Taxi ใครเคยใช้ Grab Taxi ครับ เคยใช้สูงๆเลยหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนเคยใช้ เคยใช้นี่คือเคยถึงกับได้ได้นั่งแท็กซี่ไปเลยใช่ไหมครับ โอเค เรามีกันอยู่ประมาณสี่สิบคน เรามีคนที่ในที่นี้อยู่สี่คนที่ได้ที่เคยได้ใช้ ทั้งทั้งที่น่าจะได้ใช้เยอะๆใช่ป่ะเอ่อถามสาวๆก่อน ค่ะ ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ ดีนะ สะดวกใช้ยังไงคะ
กดเรียกในโทรศัพท์
อ่าค่ะ แล้วแล้วโอกาสในการใช้คืออะไรคะ ตอนนั้นหนูใช้ยังไงคะ
อยู่ที่บ้านค่ะอยู่ในหมู่บ้านที่มันไม่
อ่าโอเค ครับ เคยใช้ใช้ยังไงครับตอนนั้น
ก็คือถ้าคือ
ใช้ใช้ด้วย scenario แบบเดียวกันนะครับ
อ่าไม่ไม่ใช่ครับเพราะว่าผมผมอยู่ในเมืองอยู่แล้ว
ครับ
ในในตัวเมืองอยู่แล้วคือที่บ้านออกออกออกไปไหนไม่ได้แต่ว่าโอกาสการใช้คือถ้าสมมติไปที่ไกลๆแล้วเวลากลับอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อ
เวลารถบ้าง
ครับ
ไม่ค่อยมีรถไม่ค่อยผ่าน
ครับ โอเค เอ่อสองคน เมื่อกี้เห็นมีใครยกมืออีกนะครับ ขอ โอเค สองคนช่วยบอกหน่อยครับ scenario ที่ใช้คือ ครับ
ตอนนั้นเรียกรถ
อะไรนะครับ
ตอนนั้นเรียกรถไม่ได้ครับ
เรียกรถไม่ได้
อ่ะเรียกรถรถปกติ
เป็นเพราะหน้าตาหรือเปล่าครับ อย่าอย่าเล่นนี่ลูกศิษย์ผม <laughs> โอ้โหเล่นกันแรงอ๋อไม่ลูกศิษย์ผมครับ หน้าตาผิดระเบียบป้าพุทธ ไม่ใช่ใช่อ่ะอ่ะอ่ะอย่าเล่นอ่ะต่อต่อ
สถานที่ผมไปเพราะว่ารถปกติไม่ไป
พุทธจะไปในสถานที่ที่รถปกติเขาไม่ไป
ไกลครับสถานที่ไกล
ฮะ อ๋อมันไกล โอเค เข้าใจ เข้าใจ ครับ ครับ โอเค เยี่ยมครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของ Grab Taxi นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่า Grab Taxi คือคือแอปพลิเคชันที่เราไปยืนริมถนนแล้ว Grab Taxi แบบนั้นไม่ใช่นะครับ มันคือมันคือแอปพลิเคชันแล้วก็ service ที่มาแทนที่ศูนย์บริการที่เคยใช้ในการเรียกแท็กซี่ใช่ไหม เคยไหมพวกเราเคยใช่ไหมครับนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ก็รวดเร็วง่ายดายนะครับ แต่มันก็จะมีปัญหาตามมาถูกไหมนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น จะ Grab Taxi ทั้งทีเราต้องให้เบอร์เราด้วย ถูกไหมใช่ไหมครับ อันนี้สาวๆจะมีปัญหาจะรู้สึกไม่ตัวเองไม่ปลอดภัย ผู้ชายไม่ค่อยมีอ่ะแจกได้ แจกได้ตลอดในกระเป๋านี้แทบจะมีนามบัตรติดอยู่ตลอดเวลา เพื่อนผมคนหนึ่งเป็นแอร์สาวสวยอยู่บนเครื่องบินเอ่อก็ให้บริการผู้โดยสารอยู่สักพักก็มีชายหนุ่มยื่นนามบัตรมาให้นะครับ ก็ไม่รู้จะติดต่อกันเพื่ออะไร แต่ว่าเอานามบัตรไว้ก่อน ไม่รู้เป็นอะไรนะอันนี้เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าก็ก็เจอนะครับ ก็เจอมีมีปัญหาเรื่องเอ่อ service ตามมาใช่ไหมนะครับ เป็น after service ที่แบบว่าสุดท้ายมีการร้องเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็คนขับแท็กซี่ก็มีเบอร์ของผู้โดยสารนะครับ ก็มีการเอ่อโทรมาแล้วก็ข่มขู่ อันนี้เป็นต้นนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็น service แบบเดิมมันจะมีศูนย์ศูนย์วิทยุคอยดูแล นอกจาก user แล้วนะครับ นี่นี่ที่ผมยกตัวอย่าง Grab Taxi ให้ให้พวกเราฟังเนี่ย คือผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมคิดว่าเอ่อ Grab Taxi ไอเดียตอนที่เขาใช้กัน general in general จริงๆ เขาคงไม่ได้แบบเป็นเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างอย่างที่หลายคนคิดนะ ว่าไปยืนริมถนน แล้วก็แท็กซี่ไม่ยอมไป แก้ปัญหาแท็กซี่ไม่ยอมไปด้วย Grab Taxi คำตอบคือไม่ใช่นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นในการ define กลุ่ม user ขอให้ define ให้ชัดถึงระดับ scenario ที่จะใช้นะครับ อันนี้อันนี้สำคัญนะครับสำคัญนะครับ charter นี่ทำถึงขนาดนี้นะครับ ว่าเอาเอาประมาณนี้เลยนะ ในในกลุ่ม user ขอประมาณนี้เลยนะครับ ขอให้ละเอียดนิดนึง เพราะว่าเราจะได้โฟกัสลงไปได้ว่าจริง ๆ แล้วเราจะได้เชิญใครมานะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างลู่วิ่งสำหรับคนตาบอดเนี้ย กลุ่มเป้าหมายที่เป็นตกลงจะให้ผมเชิญนักวิ่งตาบอดมา หรือว่าจะให้ Innovation Hub ไปเชิญคนตาบอดทั่วไปที่ไม่เคยวิ่งเลยมา เราจะได้เชิญมาถูกนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคนแต่ละกลุ่มนะครับ ช่วยนิดนึงนะครับว่า end user คือใคร อันสุดท้าย นี่ผมพูดแบบรวบยอดนะครับ อันสุดท้ายที่สำคัญมากคือเรื่องของ capture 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 คือรายได้ของเราจะมาได้อย่างไร ขอให้นึกไว้ก่อนนะครับ ขอให้นึกไว้ก่อน เพราะว่าตรงนี้สำคัญ แล้วมันจะมี point มากๆนะครับ ในการที่คณะกรรมการสุดท้ายเนี่ย คนที่มาช่วยพวกเราดูนะครับ พี่เลี้ยงแต่ละกลุ่มเนี่ยอาทิตย์หน้า เออโทษโทษทีครับ เวิร์กช็อปรอบหน้าจะมีการระบุแล้วนะครับ ว่าจะมีจะมีกลุ่มพี่เลี้ยงเป็นใครในในทีม Innovation Hub หรือเราอาจจะไปเชิญคนในคณะมามาช่วยเป็นพี่เลี้ยง นะครับ พี่เลี้ยงไม่ไม่ได้หมายถึงว่าแบบเอ่อคอยมาควบคุมกำหนดดูแลนะครับ ไม่ใช่เลยนะครับ หมายถึงว่าบางทีบางอย่างบางทีเราอาจจะไม่สะดวกใจที่จะไปพูดคุยนะครับ หรือว่าอย่างเช่นแบบ อยากไปคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัด สักจังหวัดหนึ่งอย่างเงี้ย นะครับ น้องปีน้องปีสองอาจจะไปไม่ได้ สมมติเขาอยากจะให้ แอปพลิเคชันของเขารวมถึงรวมถึงเอ่อของเขาเขากลุ่มเป้าหมายที่เขาเออเป้าหมายที่เขาวางไว้คือเขาอยากมี label อันหนึ่งนะครับ เหมือนพวกเรานึกถึงเชลชวนชิมอะครับ นึกสภาพถึงเชลชวนชิม หรือว่าหมึกแดงชวนชิม หรือว่าตอนนี้มีอะไรนะ ที่แบบเพิ่งเกิดใหม่อะ สักอันหนึ่งอะคุณคุณคุณหลีดอะไรปะ อะไรนะอะไรนะ ครัวคุณครัวคุณหลีดใช่ป่ะโอเค ที่แบบว่ามีเอี้ยมสีแดงไปตั้งไว้ข้างหน้าใช่ไหม น้องกลุ่มนี้เขาก็ตั้งใจจะทำแบบนั้นแหละครับ นะครับ แต่ไม่ใช่เป็นการรีวิวร้านอาหาร เป็นการรีวิวห้องน้ำนะครับ มาที่คณะวิศวะเนี่ยมีป้ายส้วมทองคำห้าดาว ที่เขาที่เขาเล็งไว้คือมีป้ายแบบส้วมทองคำห้าดาวแปะอยู่ที่คณะวิศวะ นะครับ ถ้าแปะถ้าแปะแบบใน physical location จริงไม่ได้เขาจะไปแปะใน map ที่เป็น virtual world ของเขาในแอป นะครับ ถ้าเขาอยากให้ ห้องน้ำในกรุงเทพมหานคร มีโลโก้นี้ไปติดอยู่ เขาก็ต้อง ไปคุยกับทางกรุงเทพมหานคร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าพี่เลี้ยงของของ Innovation Hub คือหมายถึงแบบนี้ครับ บางทีอาจจะน้องอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ไม่ถนัดนะที่จะไปคุยก็อาจจะมีคนช่วยพาไปเป็นลักษณะแบบนั้น นะครับ แล้วก็